ครับสวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องเขยไทเลย Channel อีกคือเก่านะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ มาเล่นเดินนะครับ พี่น้องบ่ฮู้จักนะครับ เพราะว่าบ่ได้มานี่สองมื้อนะครับบ่ได้มาบ้านสวนสองมื้อ บ่ฮู้ว่างัว ไปลอยออกลูกนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับว่าได้ตัวผู้หรือตัวเมียครับ พอดีผมลงมาเอ้าคือเห็นงัวหน่อยแล่นนะครับพี่น้องผมก็ บ่ฮู้จักเนาะครับว่ามันออกอาการ เป็นจังไดนะครับ ว่าบ่ได้มามื้อสองมื้อนะครับ สองมื้อสามมื้อนะพี่น้องบ่ได้มานี่ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับงัวหน่อย ครับพี่น้อง อยู่น้ำแมวนะครับ โอ้พี่น้อง ได้ตัวผู้ครับพี่น้องสีแดงนะครับ งามงามครับ หน้าผากไม่สีขาวครับพี่น้อง ผมเข้าไปได้ใกล้เดี๋ยวนอกครับนี่ แม่มันส่งหวงนะครับพี่น้องนี่ เบิ่งครับพี่น้องเบิ่งว่าหน่อยครับ สงสัยสิเพิ่งออกมั้งครับเนี่ยเพราะว่า ไอ้ตรงสะดือนะครับขี้สะบือมันบ่ทันแห้งอยู่ครับพี่น้อง แล้วก็มีอิหยังติดอยู่ใน ก้นแม่มันอยู่ครับพี่น้องนี่ ได้สีแดงขาวนะครับงามครับพี่น้องได้ตัวผู้ อยู่กลางหน้าผากมีสีขาวครับ ลักษณะนะครับ เป็นตาฮักครับพี่น้องตัวนี้ อันนี้บุญรอดครับทั้งหลังนี่ซื้อบุญรอดนะครับ แม่ของบุญรอดบ่ยั่งแล้วครับ เพราะว่า กินน้ำแฟบว่าซั่นครับผมนี่เพิ่นว่า แม่ไปกินน้ำแฟบแล้วก็ ตายครับพี่น้องก็เลยตั้งชื่อให้บุญรอดนะครับ เห็นสีคือกันบ่แม่นลูกของตัวนี้เด้อครับ อีบุญรอดนะครับ ก็บ่ฮู้ว่าน้องออกไปปุ๊บแล้วไปก็บ่ฮู้จักครับตัวนี้ก็เบิ่งครับพี่น้อง ผมคิดว่าบ่ทันออกครับนี่ นะครับหวงลูกครับตัวนี้ ผมก็บ่กล้าเข้าไปถ่ายไกลนะครับ พี่น้องมัน แม่ลูกอ่อนนะครับ น้อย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  เบเบ น่าสิเป็นลูกของ ดำอยู่ฝั่งนั้นนะครับตัวนั้นนะครับพี่น้อง สมออกมาก็เป็น งัวแดงครับตัวนี้ ผมคิดว่ามันหัวก็ออกนะพี่น้อง เพราะว่าผมเพิ่งเขาออก มาแต่บ้านนะครับออกมาเล่นอยู่พี่แหละครับเอ้าคือไม่เห็นงัวหน่อยแล่นอยู่นี่เพราะว่า น้องมันพันออกครับพี่น้องผมเบิ่งอยู่นี่เพราะว่าท้องแม่มันเป็นกระตุกอยู่ครับ นี่นะครับพี่น้อง คันเป็นแบบนี้น้องมันออกไปครับพี่น้องนี่ มันหวงลูกนะครับพี่น้อง ผมออกมาเบิ่งน้ำหนองสาครับพี่น้องอยู่นี่ เบิ่งน้ำหนองสายันสาที่ผมเลี้ยงปลาคอนะครับผมยันน้ำมันล้นออกนะครับเพราะฝนตกตลอดคืนนะครับ ออกมาแบบมาเลี้ยวเบิ่งสวนบักม่วงเอาคือมีงัวหน่อยแต่แรกผมเลี้ยวไกลๆผมว่าหมาหน่อยครับ มาเห็นงัวหน่อยก็โอ้ ได้ไปบอก ตากับยายเพิ่นนะครับมาเบิ่ง เพราะว่าผมเบิ่งนี่เขาก็ออกครับเพราะว่าขนมันพันแห้งอยู่ครับ ต้องใช้แม่มันสิเลียขนมันพันแห้งครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวยายเพิ่นเอาเสือกมาเดี๋ยวไปผูกไว้มืออื่นนะครับพี่น้อง ก็สิถาเอาน้องเอาหยังมันนะครับ ครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องดึงบ่ไปครับ ห่วงลูกครับลูกก็ขี้ดื้อครับบ่อยากย่างน้ำแม่นะครับพี่น้อง โอ้ยแต่สั่งคักเนาะ นะครับพี่น้องนี่ ผมก็ว่าสิเอาไปพุ่นแล้วครับไว้ทางเขาพุ่นแล้วครับ เพราะว่าอยู่ไกลผมย่านหมาย่านหยังมากวนลูกมันพร้อมนะครับพี่น้อง นี่ครับอาการท้องกระตุกแบบนี้นี่ มันเกิดจากหยังครับพี่น้อง มาเลียวเบิ่งผมพี่น้อง ไปไปไปมาเร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มามา มาเร็วเร็ว นี่นะครับพี่น้องก็ต้องเอาแยกออกมาไว้จังซี่นะครับเพราะว่าย่านหมาย่านหยังมากวนลูกมันนะครับพี่น้อง กินนมดีขนาดครับพี่น้อง งัวน้อย ตัวผู้ครับตัวนี้ สีออกแดงๆนะครับขาขาวเล็บขาว สงสัยน้องมันจะออกแล้วมั้งครับพี่น้องเพราะว่าลูกมันใหญ่แล้วไหมครับลูกมันไว้ใหญ่แล้วครับลูกมันย่างได้แล้วไหมครับ เสือกเข้ากันรุดครับพี่น้องผมบ่กล้าไปผูกครับมันผมลองผูกแล้วว่างั้นนี่ ลองไปจับใส่ใหม่นะครับ มันฟึดฟัดออกนะครับพี่น้อง จักไปลอยออกแต่ตอนใดครับพี่น้องผมย่างออกไปผมว่าสิไปเบิ่งน้องสาบน้องปลาคอว่าซั่น ลูกมันแล่นอ้อมแม่มแล้วครับ ซุมหนึ่งขังไว้ในคอกข้างในครับ ใต้ต้นมะขามครับซุมหนึ่ง มีอีกแม่หนึ่งครับพี่น้องอยู่หันกำลังสิท้องใหญ่ขึ้นแล้วครับท้องโยดแล้วบ่ฮู้ว่าสิจักถึงมื้อใดครับตัวนั้น แต่ว่าตัวนี้ต้องแยกมาไว้ซะก่อนครับเพราะว่าให้มันอยู่ไกลคนสักหน่อยครับ ต้องสิได้เบิ่งเรื่องหมาเรื่องหยังเพื่อมันสิมากัดลูกงัวลูกหยังนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องผมขออนุญาตจบคลิปไปเพียงแค่นี้สักก่อนนะครับพี่น้อง ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมคือเก่านะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมขอบคุณครับ